สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้มีคนกำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ คนคนนี้เขาเป็นใครกัน เป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีสลับสับฟังก็ได้ระหว่างตัวตนของคุณแล้วก็เขานะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในคลิปบ้าง ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคนนี้ก็เป็นใครกันนะ ที่กำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ จะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ เจ็ดดาบ คนที่กำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาเป็นคนที่เคยแอบทำอะไรลับหลังคุณ เห็นไหมเขาแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลับหลังคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาอ่ะ อาจจะจบกันไปแล้วนะ move on ออกจากกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขามีความลับต่อคุณ เขาอาจจะเกิดในธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ The World กำลังมีคนคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาเป็นคนที่อยู่ห่างเหินห่างไกลจากคุณไปนะคะ บางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นคนไทยเราก็ได้ที่อยู่ไกลจากคุณไป อาจจะเป็นต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัด ต่างตำบลก็เป็นไปได้นะคะ เพราะอะไรที่คนคนนี้เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพราะว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณแล้วดูพลังงานของคุณน่ะ คุณดูดีคุณมีเสน่ห์นะคะ ในวันที่คุณกับเขาเดิน move on ออกจากกันและกันไป นิ่งกันไป ดูพลังงานของคุณน่ะดีเหลือเกินนะคะ คุณเป็น The World ทำให้คนคนนี้เขายิ่งส่องยิ่งมองคุณแล้ว เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ พลังงานของคุณมีเสน่ห์จึงทำให้คนคนนี้เขาคิดฟุ้งซ่าน อาจจะกลัวสูญเสียคุณไปก็เป็นไปได้นะคะ กลัวคนเข้ามาจีบคุณ กลัวคุณไปเปิดโอกาสให้คนอื่น กลัวคุณไปเปิดใจให้คนอื่น กลัวคุณไปเห็นคนอื่นดีกว่าเขา อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ จึงทำให้คนคนนี้เขาคิดฟุ้งซ่านนะคะ และเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความสุขของเขา คุณคือความสุขอันยิ่งใหญ่ของเขานะคะ โอ้ เห็นไหม The World แล้วก็1เหรียญขึ้นมาติดๆกันนะคะ ถึงว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพราะพลังงานของคุณดีเหลือเกิน เขาแอบส่องแอบมองคุณแล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าทำไมในวันที่คุณอยู่ในชีวิตของเขาอะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเลย เขาคิดนะ เขาเพิ่งมามองเห็นคุณค่าในตัวคุณในวันที่คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาแล้ว ในวันที่คุณกับเขานิ่งกันไปแล้ว จบกันไปแล้วนะคะ มามองเห็นคุณค่าในตอนนี้สายไปไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไพ่กันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ที่เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพราะว่าเขาอะอยากจะเข้ามาขอโอกาสคุณ และเขาก็คิดฟุ้งซ่านแบบกลัวคุณจะไม่สนใจเขา กลัวคุณจะไม่อภัยเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าในอดีตเขาไม่ได้สนใจคุณนะคะ เขาเพิ่งมามองเห็นคุณค่าในตัวคุณในตอนนี้ สายไปไหมนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ สามถ้วย โอ้ คนคนนี้ที่เขาแอบส่องแอบมองคุณแล้วก็คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพราะอะไร เพราะในวันที่คุณอยู่ในชีวิตของเขาคุณมอบแต่ความสุขให้กับเขาเห็นไหม คุณเป็น The World คุณเป็นหนึ่งเหรียญ คุณเป็นสามถ้วยนะคะ คุณมอบความสุขกายสบายใจให้กับเขา คุณทำดีกับเขาไว้เยอะนะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบว่า ถ้าคุณได้รักใครแล้ว คุณรักจริง พร้อมมีความรักมั่นคงให้กับเขา พร้อมที่จะอยู่กับเขาเป็นครอบครัว แต่คนคนนี้ก็แอบทำอะไรลับหลังคุณ ทำให้คุณรู้ และก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นต้องจบกันไปนะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่าคุณคือความสุข คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือโลกทั้งใบของเขาเนี่ยเขารักคุณ ตอนนี้อยากจะกลับมาง้อนะคะ สองไม้เท้า โอ้ เห็นไหมนะคะ บางคนคุณกับเขาอยู่ห่างเหินห่างไกลกัน แต่คนคนนี้เขารักคุณนะ เขายังไม่ปล่อยคุณ เห็นไหม เขาคิดถึงคุณมากนะ ดูบนศีรษะของเขาหมวกของเขาเป็นสีแดง คิดถึงคุณห่วงหาอาลัยอาวรณ์คุณ รอคอยในวันที่จะกลับมาขอโอกาสคุณ เห็นไหม เขาถือไม้เท้าเอาไว้แล้วก็คิดนะคะ เขาคิดว่าเขาจะต้องกลับมาขอโอกาสคุณให้ได้ ไม่แน่นะ บางคน คนคนนี้ที่เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณเนี่ย ถ้าเขามาขอโอกาสคุณ เขาอาจจะมาพูดมาคุยกับคุณ มาขอมั่นหมายคุณไว้ หรือมาขอคุณแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้ เขาอยากจะ เข้ามามีความรักที่มั่นคงกับคุณ เขาอยากจะเข้ามาจริงใจกับคุณ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา ที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขาไม่ได้มีความจริงใจกับคุณ เขาเป็นเจ็ดดาบ ก็มีความลับต่อคุณ แอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาอยากจะเข้ามาจริงใจกับคุณนะ The World แล้วก็1เหรียญเห็นไหม นะคะ อยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณ อยากจะอยู่กับคุณ อยู่บ้านหลังเดียวกับคุณนะคะ10ดาบ โอ้ เห็นไหม10ดาบ แล้วก็7ดาบขึ้นมาขยายกันนะ คนที่กำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณในตอนนี้ เป็นคนที่ เขาเคยทำร้ายหัวใจคุณ แอบทำอะไรลับหลังคุณ บางคนทำร้ายหัวใจคุณหลายต่อหลายครั้งนะ คะ แอบทำอะไรลับหลังคุณหลายต่อหลายครั้ง คุณไปจับได้ จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นต้องจบไป คนเก่าๆของคุณนี่แหละตอนนี้ เขาคิดถึงคุณมาก คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ อาจจะกลัวสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นไหม พลังงานของคุณน่ะ ดีเหลือเกิน ในวันที่คุณจบจากเขาไปอ่ะ พลังงานของคุณดูดีมากนะคะ เด็กถือดาบ โอ้ บางคน คนที่กำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ พลังงานของเขาเป็นเด็กนะคะ เป็นเด็กน้อย เป็นคนที่เอาแต่ใจ นิสัยเหมือนเด็กหัวดื้อหัวรั้น อารมณ์ร้อนด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เห็นไหม ดูพายุ แล้วก็ดูหน้าของเขาอะนะคะ หัวร้อนอารมณ์ร้อนใจร้อน เขาเป็นคนที่ทำให้ความรักในครั้งนั้นต้องจบไปพังไป 10 ดาบเห็นไหม เขามีความลับต่อคุณเอาแต่ใจนะคะ มองไม่เห็นความดี มองไม่เห็นคนที่ดี คนรักที่ดีอยู่ข้างๆเขาอะ ก็คือคุณ เขาไม่สนใจ เขามองไม่เห็น ดูหน้าของเขาเห็นไหม เขามองไปข้างหน้าอย่างเดียวอะ ไม่ได้มองคนข้างๆเขา ข้างๆกายเขาก็คือคุณ เขาไม่ได้สนใจนะคะ แต่ในวันที่ไม่มีคุณ ตอนนี้พลังงานของเขา ความคิดของเขาเปลี่ยนไป คิดถึงคุณมาก คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ อยากจะกลับเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ 2 ดาบ โอ้ เห็นไหม นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่มีความลังเล ไม่มั่นใจ เป็นคนที่แบบ เขาปิดตาของตัวเองเห็นไหมนะคะ มองไม่เห็นความรักที่ดี มองไม่เห็นเพชรเม็ดงามที่อยู่ข้างๆเขาก็คือคุณ เขามองไม่เห็นนะคะ เขายังมีความลับต่อคุณ ทำร้ายหัวใจคุณ นะคะ บางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะ มีช้อยเข้ามาก็ได้นะ มี2ทางเลือกก็เป็นไปได้ ที่เขาทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต้องจบไปนะคะ แต่ตอนนี้ พลังงานของเขาอะเครียดคิดฟุ้งซ่าน คิดถึงแต่เรื่องของคุณ กลัวคุณไปมีคนอื่น เพราะว่าตอนนี้พลังงานของคุณในวันที่ไม่มีเขาอะ คุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขเห็นไหม คุณอยากจะไปเที่ยวไหนคุณก็ไป ไปกับเพื่อนนะคะ บางคนไปเที่ยวสวนผลไม้ไปกับเพื่อนๆ ก็ไปดื่มกัน ไป สังสรรค์กัน ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะคะ หรือบางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ พลังงานของคุณทำให้คนคนนี้ คิดฟุ้งซ่านกลัวเสียคุณไป นะคะ อัศวินถือถ้วย โอ้ ตอนนี้พลังงานของเขาอ่ะ เขาคิดฟุ้งซ่าน คิดหลายเรื่องหลายราวหลายสิ่งหลายอย่าง ใจของเขาเนี่ยตอนนี้อยากจะเดินทางกลับมาง้อคุณนะคะ เอาจริงๆคนคนนี้เขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่มีความลับต่อคุณทำร้ายหัวใจคุณ นิสัยเหมือนเด็ก เอาแต่ใจนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเปลี่ยนไปเห็นไหม จากเด็กถือดาบจะเป็นอัศวินถือถ้วย จิตใจของเขาเติบโตขึ้นมีความสงบนิ่ง นะคะ ตอนนี้พลังงานความในใจของเขาเขาคิดว่าเขาอยากจะเข้ามามีความรักที่ อ่อนโยนอ่อนหวานให้กับคุณ เขาจะไม่หัวร้อน จะไม่ใจร้อนกับคุณแล้ว จะกลับมาเป็นคนรักที่ ดีของคุณ จะมีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณนะคะ สี่ดาบ โอ้ ตอนนี้พลังงานของคุณนิ่งเหลือเกิน คือในวันที่คุณกับเขาจบกันไป คุณน่ะมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง ตอนนี้คือคุณไม่ได้ทักหาเขาเลยนะ คุณนิ่ง คุณคิดว่า พอแล้วความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น แล้วก็มาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงินนะคะ บางคนตอนนี้คุณมีเงินนะ เห็นไหม นะคะ คุณเป็นหนึ่งเหรียญ คุณมีเงิน คุณใช้ชีวิตแบบ คุณคิดว่า ทำงานหาเงินใช้ด้วยตัวเอง สบายใจ ไม่ต้องไปยืมจมูกใครมาหายใจ สบายใจที่สุด นะคะ เป็นเงินของตัวเองใช้เอง หาเอง สบายใจที่สุด คุณทำใจได้แล้วนะ บางคนนะคะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ คุณคิดว่าถ้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเดินต่อไป จะต้องเป็นเขาอะ ที่เข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เข้ามาง้อคุณ เข้ามาเปลี่ยนแปลงเป็นคนรักที่ดีของคุณเท่านั้น คุณถึงจะยกโทษให้เขา ยอมให้อภัยเขานะคะ แต่ความนิ่งของคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะ ตอนนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วนะ หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ เขาอยากจะกลับมาง้ออัศวินถือถ้วยนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพุธ นะคะ 9ไม้เท้า โอ้ คนคนนี้เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณจริงๆ เห็นไหม เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ ผ้าโพกหัวของเขาอยู่ ตอนนี้ส่องมองคุณ เห็นไหม ดูหน้าของเขานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่น่ารักนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็ก แต่หน้าของเขาน่ารักนะ หน้าบ้องแบ๊ว น่ารักนะคะ เห็นไหมดูท่าทางของเขายืน แล้วก็ถือคุณไว้นะคะ เขายังไม่ปล่อยความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ยิ่งส่องยิ่งมองคุณแล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ พลังงานของคุณทำให้คนคนนี้เขาเติบโตตามมานะคะ ตอนนี้เขายึดติดอยู่ที่คุณ เขาไม่สามารถปล่อยคุณได้ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มาขอโอกาสคุณ มาเริ่มต้นกับคุณนะคะ Chariot โอ้ คนที่คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยคนหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ หุ่นดีดูดีนะคะ คนคนนี้เขารักคุณนะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญในตัวของคุณ แต่ตอนนี้เขารักคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เห็นไหม คุณคือเดอะสตาร์อยู่บนศีรษะของเขานะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาที่เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร เขาคิดถึงคุณในการที่เขาอยากจะกลับมาง้อคุณ อยากจะเดินทางมาพบ อยากจะเดินทางมาเจอ อยากจะมาสบตา อยากจะกลับมามีโมเมนต์ดีๆกับคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ โอ้ เห็นไหม คนที่คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นพลังงานเด็ก หัวดื้อหัวรั้นเอาแต่ใจ แต่ตอนนี้พลังงานของเขาเปลี่ยนไป เขาคิดได้เห็นไหมนะคะ จากเด็กถือดาบ กลับกลายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เห็นไหมเขาส่องคุณอยู่นะ มองว่าโอ้ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าที่สุด คุณมีผลต่อจิตใจและร่างกายของเขาเหลือเกิน เขารักคุณเห็นไหม ผ้าโพกหัวของเขา ผ้าพาดของเขาก็เป็นสีแดง ในใจของเขา เขารักคุณ เขาหลงไหลคลั่งไคล้เสน่หาราคะต่อคุณนะคะคนที่คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เป็นคนที่ในอดีตที่ผ่านมา เขามีความรักที่โผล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 ่นิ่งๆเงียบๆมามาหายหายให้กับคุณ และในตอนนี้คุณกับเขาก็จบกันไปแล้ว นิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะ บางคนนะ คุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย พอมาหาคุณก็พูดดีกับคุณ พอหายจากคุณไปก็ คุณทักไปก็ไม่ตอบ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ โทรไปก็ไม่รับ คนคนนี้นะ คุณจึงตัดสินใจ เดิน move on ออกจากเขาแล้วก็มาหยุดอยู่กับตัวเองนะคะ คนคนนี้แหละ ตอนนี้เขาคิดฟุ้งซ่าน เขาอยากจะเข้ามาง้อคุณ อยากจะกลับเข้ามามีความรักไร้เงื่อนไขกับคุณนะคะ เด็กถือไม้เท้า โอ้ ตอนนี้ส่องคุณอย่างหนัก ส่องคุณอย่างแบบ อยากจะมาเริ่มต้นกับคุณ ส่องมองคุณแล้วก็อยากจะสื่อสาร อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ อยากจะมาบอกความในใจของเขาว่าในตอนนี้เขารักคุณมาก เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้ว ขอให้คุณได้โปรดให้โอกาสเขาสักครั้งได้ไหม ขอให้เขาได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณสักครั้งได้ไหม เขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาผิด เขาจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณ มาเป็นคนรักที่มีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณนะคะ Justice โอ้ จากอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณ ความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้ เขาอยากจะกลับเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ อยากจะกลับเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ จากในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ แต่กลับมาในครั้งนี้ พลังงานของเขาจะเปลี่ยนไป จะเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะ เขาจะเข้ามามีความรักที่ยุติธรรม ความรักที่ซื่อสัตย์ ซื่อตรงให้กับคุณนะคะ 9 เหรียญ โอ้ คนที่กำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคนคนนี้เขาส่องเข้ามองคุณแล้วเห็นไหม ส่องมองคุณแล้วว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณดูดีเหลือเกินในตอนนี้นะคะ เห็นไหม คุณอยู่ได้ในวันที่ไม่มีเขาคุณอยู่ได้นะคะ คุณมาโฟกัสในเรื่องของการงาน เอาใจมาอยู่ที่งาน เอาใจมาอยู่กับการหาเงินเก็บเงิน เอาใจมาอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง คุณมีเงิน ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้เขาก็เหมือนเจ้านกตัวนี้เห็นไหม เขาอยากจะกลับเข้ามาพูดมาคุยกับคุณมาเคลียร์ใจกับคุณ มาบอกให้คุณรู้ว่าในตอนนี้หัวใจของเขาเขารักคุณมากเห็นไหม นกตัวนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าในตอนนี้เขาคลั่งรักคุณมาก รักคุณที่สุด คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่เหมือนใคร คุณดูแลตัวเองได้นะคะ เห็นไหมคุณมีความอุดมสมบูรณ์พร้อม จึงทำให้พลังงานของคนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ กลับมาคว้าตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขาให้ได้นะคะ เห็นไหมคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ตอนนี้ไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้นะคะ บางคนนะ แต่บางคนคุณก็รอคอยเขาอยู่นะนะคะ คุณมาอยู่กับตัวเองแล้วก็รอคอยเขาอยู่ในพื้นที่ของคุณ พลังงานของคุณทำให้คนคนนี้เขาคิดฟุ้งซ่าน กลัวสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปอย่างเด็ดขาด เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้ได้ นะคะ เขาคิดว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีเห็นไหม เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายทั้งกายและใจ เขาจะให้เงินคุณใช้จ่าย ถึงแม้ว่าในตอนนี้ คุณจะมีเงินใช้เงินจ่าย แบบสบายๆก็ตาม เมื่อคนคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาเอาเงินให้คุณใช้จ่าย แบบ ส่วนของคุณที่คุณหามาได้ให้คุณเก็บเลย ไม่ต้องเอามาใช้เก็บเลย เก็บออมไว้นะคะ เขาจะให้คุณใช้เงินของเขาเห็นไหม เขาจะเอาเงินมาล้อมรอบอยู่ตัวของคุณ ให้คุณใช้จ่ายแบบสบายๆ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข ที่สุด มีความสุขกายสบายใจที่สุดในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะ 10ไม้เท้า เห็นไหมคนคนนี้ เขาจะกลับเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่กับคุณ เขาจะให้คุณเก็บเงินในส่วนของคุณ เขาจะหาเงินมาให้คุณใช้จ่าย ทำให้คุณมีความสุขสบายอย่างแน่นอนเห็นไหม เขาทำงานอย่างหนัก เพื่อคุณเพราะว่าเขารักคุณนะคะ ก็อาจจะมาแบบ แก้ไขในอดีตก็ได้นะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาไม่ได้เคยสนใจคุณนะคะ และการกลับมาของเขาในครั้งนี้ถึงแม้ว่า เขาจะทำงานหนักแต่เขาก็มีความสุขนะ เพราะว่าเขาอยากจะให้คุณมีความสุขสบายนะคะ Wheel of Fortune โอ้ คนคนนี้เขารักคุณ เขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณให้ได้นะคะ ตอนนี้เขายิ่งส่องยิ่งมองคุณแล้วก็มีความหลงใหลคลั่งไคล้เสน่หาราคะต่อคุณนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะคะ 8ไม้เท้า โอ้ คนคนนี้ที่เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดสารพัดในหัวของเขานะคะ เขาก็คิดอีกว่าถ้าเขากลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับเข้ามารุกคุณอย่างหนัก ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นแต่ความราบรื่นนะคะ 10เหรียญ โอ้ เห็นไหม คนคนนี้ที่เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาคิด เยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพราะว่าอยากจะกลับเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายนะคะ หรือ คนคนนี้ก็อาจจะคิดในเรื่องของการที่จะมาขอคุณแต่งงาน นำเงินนำสินสอดทองมั่นมาขอคุณแต่งงานอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงก็เป็นไปได้นะคะ เห็นไหม นะคะ 9เหรียญแล้วก็10เหรียญ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบาย เขาจะเข้ามาเปย์คุณนะคะ มีความรักที่ซื่อสัตย์ มั่นคงให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาจะไม่มีเรื่องอะไรปิดบังคุณแล้ว อู้ อะไรจะดีเลิศเลอ perfect ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม เป็นไปได้อย่างไร10เหรียญแล้วก็10ถ้วยขึ้นมาติดๆกันนะคะ คนคนนี้ที่เขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะ เพราะเขาอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขกับคุณ มีความมั่นคงกับคุณ บางคนคนคนนี้เขาอยากจะมีลูกน้อยกับคุณด้วยนะคะ เห็นไหม เขาอยากจะมากอดคุณ อยากจะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ เขาจะไม่หาเรื่องทะเลาะกับคุณ จะมีแต่เรื่องสบายใจให้กับคุณเห็นไหม10ถ้วย ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เมื่อเขากลับมา คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้ามามีแต่ความสบายใจให้กับคุณ เหมือนเมื่อเกาของไพ่เห็นไหมนะคะ มีความรักอ่อนโยนอ่อนหวาน ความรักที่สบายใจที่สุดให้กับคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญ ตอนนี้พลังงานของเขาอ่ะ เขาอยากจะเดินทางเข้ามาง้อคุณ อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ อยากจะมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณ เห็นไหม เขานำเงินก้อนนี้มายื่นให้กับคุณ นะคะ 5ไม้เท้า โอ้ เห็นไหม พลังงานของเขาในตอนนี้คือเขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ คิดสารพัด คิดแต่เรื่องดีๆ สิ่งที่ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคุณในตอนนี้ นะคะ คิดว่ากลับมาแล้ว เขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่น เป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อย่างมีความมั่นคง เขาจะเข้ามาทำให้คุณมองเห็นถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ว่าเขากลับเข้ามาในครั้งนี้ ให้คุณเชื่อใจเขานะ มั่นใจในตัวของเขานะ เขาจะไม่แอบทำอะไรลับหลังคุณแล้ว เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณทุกอย่างนะคะ Devil อู้ ไพ่ Devil ขึ้นมาสรุปดีมากๆเลย เห็นไหม คนคนนี้เขารักคุณมากนะ เห็นไหม เขาอยากจะมาพบ อยากจะมาเจอคุณ อยากจะเดินทางมาหาคุณใจแทบขาด อยากจะมาพบ อยากจะมาสบตา อยากจะมาจับมือถือแขนคุณ อยากจะมาแนบชิดติดกายคุณ อยากจะมากอดรัดฟัดเหวี่ยงคุณนะคะ ตอนนี้คือพลังงานของเขาอ่ะ เขาคลั่งรักคุณเหมือน เขาถือไฟเอาไว้เห็นไหม ในใจของเขามีแต่ความร้อนรน ร้อนในอกร้อนในทรวงของเขา บางคนถ้าคุณกับเขาเคยมีโมเมนต์ดีๆด้วยกันแล้วนะ คนคนนี้ เขาอยากจะกลับเข้ามามีโมเมนต์ดีๆกับคุณ นะคะ เขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณ มีไฟเสน่หาราคะต่อคุณอย่างแรงกล้า หรือบางคนถ้าคุณกับเขาอะยังไม่เคยมี 18 บวกด้วยกัน คนคนนี้เขาส่องเข้ามองคุณแล้วคลั่งรักคุณ หลงไหลความมีเสน่ห์ของคุณ อยากจะมาอยู่แนบชิดติดกายคุณ อยากจะมาสบตา อยากจะมีโมเมนต์ดีๆกับคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความภายในใจจากเขาถึงคุณกันนะคะ เรามาดูว่าคนคนนี้ที่เขากำลังคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ถ้าเขาอยากจะส่งข้อความภายในใจถึงคุณในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณบ้างนะคะ ขอให้พี่ไพ่ช่วยสื่อสารความในใจจากเขาคนนี้ถึงคุณหน่อยค่ะ เขาอยากจะบอกความในใจอะไรถึงคุณบ้างในตอนนี้นะคะ โอ้เด้งมาแล้วคืออะไรเอ่ย บางครั้งที่เราหายไปเพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะแคร์เราไหม โอ้ ความในใจของคนคนนี้ เขาอยากจะบอกถึงคุณว่าบางครั้งที่เขาหายไป เขาอยากจะรู้ว่าคุณจะแคร์เขาไหม ยังรักเขาอยู่ไหมนะคะ เธอคือหนึ่งเดียวในใจเรา โอ้ เห็นไหม คนคนนี้ก็อยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ในตอนนี้เขาไม่ได้มีใครแล้วนะ เขามีคุณอยู่ในหัวใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เรากำลังได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เราเคยทำไว้ โอ้ คนคนนี้ เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ตอนนี้เขาได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เขาเคยทำกับคุณไว้นะคะ เธอคือคนที่ใช่ที่ดีต่อใจของฉัน โอ้ เห็นไหมนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมองไม่เห็นความดี มองไม่เห็นความสำคัญในตัวของคุณ ตอนนี้เขามองเห็นแล้วว่าคุณนี่แหละ คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนที่ใช่ ที่ดีต่อใจของเขาที่สุด เขารักคุณนะคะ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ตอนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เห็นไหม เดวิลขึ้นมา ออกไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าเดวิลคือไพ่แห่งความลุ่มหลง ตอนนี้เขารักเขาหลงคุณมากนะ ใจฉันมีเพียงเธอตลอดเวลา โอ้ เห็นไหมนะคะ ในใจของเขาในตอนนี้มีเพียงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เราขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า เขาอยากจะเข้ามาขอโทษคุณที่เขาทำให้คุณเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม เขาอยากจะขอโทษนะคะ ที่เรานิ่งเราเงียบไป เพราะเราต้องโฟกัสที่ตัวเอง เราอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ เรายังติดตามดูเธอตลอดว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขาติดตามดูคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ติดตามดูว่าในตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในใจเรามีแค่เธอเพียงคนเดียว โอ้ เห็นไหม ตอนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ในใจของเขามีเพียงคุณคนเดียว เขาไม่ได้มีใครแล้วนะคะ มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นในตอนนี้ เราไม่ดีพอสำหรับเธอ โอ้ คนคนนี้นะคะ บางครั้งเขาคิดว่า เขาอะไม่ดีพอสำหรับคุณ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ทำดีกับเขาไว้เยอะ คุณดีเหลือเกินนะคะ จึงทำให้พลังงานของเขาคิดแบบนี้ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ย่อท้อนะ เขาจะทำให้พลังงานของเขาเป็นคนที่ดีเพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมาเป็นคนรักที่ดีของคุณให้ได้นะคะ เรารู้ตัวเองว่าเรารักเธอมากนะ โอ้ คนคนนี้ก็อยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ตอนนี้เขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาอะรักคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ